พี่น้องทั้งหลายเราต้องขอบพระคุณพระเจ้า เพราะท่านอยู่เสมอ ซึ่งเป็นเรื่องสมควรยิ่ง เพราะความเชื่อของพวกท่านจำเริญขึ้น และความรักของทุกคนที่มีต่อกันทวีทวีขึ้นด้วย พี่น้องการเพิ่มพูนขนาดของความเชื่อที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรานั้น มันเป็นความรับผิดชอบของเราเอง ในการที่จะรักษาความเชื่อ ในการที่จะทำให้มันมากขึ้น และวิธีที่จะทำให้ความเชื่อของเรานั้นเพิ่มมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือการที่เราเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าให้มากขึ้นนะคะในพระคัมภีร์บอกเราบอกเราว่าความเชื่อเกิดขึ้นก็เพราะว่าการได้ยินและการได้ยินพระคำของพระเจ้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าถึงหนุนใจพี่น้องเสมอว่าเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยไปจดจ่อที่สถานการณ์แทนเนี่ยเราต้องพูดพระวจนะของพระเจ้าพูดออกเสียงเพื่อให้หูของเราได้ยินเมื่อหูของเราได้ยินเราก็ได้เชื่อมากขึ้นนะคะพี่น้องสังเกตนะคะว่าถ้าเราอ่ะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าน้อยลงแค่ไหนนะคะจิตวิญญาณของเราเนี่ยก็จะอ่อนแอลงความเชื่อของเราจะน้อยลงนะคะเวลาที่เราเผชิญหน้ากับปัญหาความท้าทายในชีวิตนะคะเราไม่มีศักยภาพในการที่จะจัดการมันได้เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมานะคะเราจะต้องยึดพระคำของพระเจ้าข้อใดข้อหนึ่งนะคะยึดพระคำของพระเจ้าแล้วก็พูดบอกตัวเองบอกตัวเองนะคะเพื่อรักษาความเชื่อของเรา และรักษาสถานการณ์รอบตัวเรานะคะคือเวลาที่เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าเราจะมีสตินะคะถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในวันนั้นนะคะเราจะมีสติในการที่จะจัดการกับปัญหาได้ซึ่งมันแตกต่างกับการที่เราตื่นขึ้นเราก็วุ่นวายแล้วก็ไม่ได้มีพระวจนะคำของพระเจ้าในหัวเลยไม่มีการอธิษฐานแล้วเมื่อเราเมื่อเราเจอปัญหาในวันนั้นนะพี่น้องสติแตกนะคือเราจะวุ่นวายนะคะข้าพเจ้าสังเกตตัวเองมานะแต่วันไหนที่เราเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานนะคะเราจะมีสติในการดำเนินชีวิตทั้งวันนะคะเมื่อเราเจอปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเราต้องพึ่งพระเจ้าและเราก็จะพึ่งพระเจ้าเราก็จะขอแบบอธิษฐานนะคะแล้วก็ประกาศความช่วยเหลือของพระเจ้านะคะอย่างเช่นบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเจ้าผู้ส่งเสริมกำลังแก่ข้าพเจ้านะคะเรารู้ว่าเราไม่ได้เผชิญสิ่งต่างๆคนเดียวนะเพราะคำตอนนี้คือการเป็นการบอกตัวเองว่าเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเจ้าผู้ส่งเสริมกำลังเราเพราะฉะนั้นอย่าแก้อย่าเผชิญสถานการณ์เพียงลำพังนะคะขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเข้ามาช่วยเราแล้วก็ช่วยเรานะให้เราได้รับรู้ถึงพระองค์ให้ช่วยเราที่เราจะมีประสบการณ์กับพระองค์ในเรื่องต่างๆพี่น้องนะคะมันจะทำให้แต่ละวันของเราดีเมื่อเราเริ่มต้นวันของเราดีเริ่มต้นวันด้วยพระวจนะของพระเจ้าและมีถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในหัวของเราตลอดเวลานะคะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยความเชื่อของฉันเนี่ยมันน้อยมากเลยนะซึ่งมันสาเหตุบางครั้งที่ ทำให้เราอ่อนแอฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็คือความเชื่อที่น้อยของเรานะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยเติบโตขึ้นทุกวันนะคะแล้วพี่น้องรู้ไหมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี่แหละคือจะเป็นสิ่งที่ ฝึกฝนความเชื่อของเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังความเชื่อของเราที่จะทำให้ความเชื่อนั้นเข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นอย่ากลัวในการที่จะเผชิญปัญหาหรือความท้าทายนะคะเพราะว่าปัญหาสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นมันจะปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยความเชื่อของเราออกมาแล้วก็การทดสอบความเชื่อของเราว่าความเชื่อของเราเนี่ยมันหนักแน่นมั่นคงแค่ไหนนะคะ ถ้าความเชื่อของเราน้อยนะคะเราต้องเพิ่มพูนความเชื่อของเราให้มากขึ้นนะคะโดยการที่ รู้จักพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นนะคะในพระคัมภีร์ได้พูดถึงเปโตรที่กำลังเดินอยู่บนน้ำนะคะ เมื่อเขาจดจ่อที่พระเยซูนะคะเขาสามารถทำสิ่งอัศจรรย์ได้เขาสามารถเดินบนน้ำได้นะคะเดินไปได้ตลอดเวลา ในขณะที่เขากำลังจดจ้องที่พระเยซูแต่เมื่อเขาหันออกจากพระเยซูนะคะคลื่นและลมก็แรงนะคะทำให้เขาหวั่นไหวแล้วความกลัวก็เริ่มครอบงำนะเพราะว่าเสียงลมมันดังมากเสียงคลื่นมันคึกคะนองแล้วก็สิ่งที่เห็นตรงหน้าคลื่นเนี่ยโอ้มันมันใหญ่มากนะคะแล้วเมื่อเปโตรเริ่มกลัวมันก็ทำให้เขาจมนะพระเยซูก็แบบเอื้อมพระหัตถ์นะคะจับเขาไว้แล้วก็บอกว่าทำไมท่านมีความเชื่อน้อยจริงๆนะคะท่านสงสัยทำไม บางครั้งนะความสงสัยของเรานะทำให้เราเนี่ยขาดการอัศจรรย์ความเชื่อน้อยหรือความสงสัยเนี่ยมันเป็นเอ่อเรื่องของฝ่ายเนื้อหนังซึ่งมันจะใช้เหตุผลแบบเนื้อหนังในการที่จะบอกนะเมื่อไหร่ที่เราใช้เหตุผลตามเนื้อหนังเมื่อนั้นความเชื่อของเราจะน้อยลงนะคะเหมือนตัวอย่างที่เราเพิ่งเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมอง ทะลุมิติของธรรมชาตินะคะการอัศจรรย์คือทำไมเราเรียกว่าการอัศจรรย์ล่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่อธิบายได้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้แบบเป็นปกตินะคะเพราะว่ามันคือการอัศจรรย์และการอัศจรรย์นั้นเกิดได้ในชีวิตของเราทุกคนเพราะเรามีพระเยซูนะพระเยซูเป็นผู้ที่ทำสิ่งอัศจรรย์สำหรับในชีวิตของเรานะคะทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับเราไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวหรือกังวลนะเพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าได้บอกถึงสิ่งต่างๆมากมายที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะอย่างมีความเข้มแข็งนะคะไม่มีความอ่อนแอไม่มีความล้มเหลวไม่มีความพ่ายแพ้นะคะเมื่อเรารู้จักพระวจนะของพระเจ้าการที่เราความเชื่อน้อยหรือดำเนินชีวิตที่ไม่ค่อยมีชัยชนะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้มีพื้นฐานไม่รู้ว่าพระเจ้าสัญญาอะไรกับเราไม่รู้ว่าเรามีสิทธิอำนาจอะไรในโลกเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องรื้อฟื้นใหม่นะคะว่าเราต้องกลับมามองตัวเองว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใครพระเจ้าบอกว่าเราเป็นยังไงนะคะเราไม่ใช่คนที่แบบ คนอื่นบอกเราว่าเฮ้ยเธออ้วนเตี้ยเธอโง่เธอ ช่างทำไมช่างโง่อย่างนี้เธอการศึกษาน้อยเธอทำไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ได้หรอกนะนั่นคือสิ่งที่คนบอกเราพี่น้องอย่าไปฟังสิ่งเหล่านั้นแต่พี่น้องฟังเสียงที่พระเจ้าบอกเรานะคะคือตัวตนใหม่ของเรานะคะว่าพระเจ้าบอกว่าเราทุกคนเป็นคนที่มีสิทธิอำนาจเราจะสั่งห้ามอะไรสิ่งนั้นก็ถูกห้ามในโลกนะเราเป็นคนที่มีสติปัญญาเพราะว่าสติปัญญานั้นมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากเนื้อหนังของเราเองเราเป็นคนที่มีชีวิตที่อัศจรรย์เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งอัศจรรย์เราเป็นคนที่มีคุณค่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถนะเพราะว่าเราเป็นภาชนะดินที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอยู่ในเราทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็มีศักยภาพเพราะเราสามารถทำได้ทุกสิ่งโดยกำลังของพระเจ้านะเราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เราเป็นคนฉลาดเพราะเรามีสติปัญญาของพระเจ้าคือสติปัญญาที่เหนือธรรมชาตินี้เพราะฉะนั้น เป็นหน้าที่ของเราเองที่เราจะต้องปฏิเสธสิ่งที่มนุษย์หรือคนอื่นที่ไม่ชอบเราพยายามยัดเยียดให้เราเป็นนะคะแต่เราจะต้องบอกตัวเองว่าเราคือคนที่พระเจ้าเรียกให้เราเป็นนะคะอันนี้มันมีความแตกต่างนะเพราะฉะนั้นอย่าไปฟังคำพูดของคนนะซึ่งเขาเรียกว่าคนเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเอ่อเป็นเป็นตัวแทนของเขาเรียกว่าเป็นท่อของมารซาตานที่มันพยายามจะโจมตีความคิดเราให้เรามองตัวเองว่าแย่นะคะแต่เราต้องให้ความจริงของพระเจ้า ปกคลุมอยู่ในชีวิตของเรานะเราต้องบอกตัวเองว่าเราเป็นคนที่ฉลาดเราไม่ใช่คนโง่เราเป็นคนที่มีคุณค่าไม่ใช่ไร้ค่าเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ล้มเหลวนะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องบอกตัวเองทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นนะเรามองตัวเองใหม่เราต้องรู้ว่าเราเป็นใครเราเป็นคนที่มีชัยชนะเราเป็นคนที่พระเจ้าเรียกว่าเราเป็นลูกนะเพราะฉะนั้นไม่มีความอ่อนแอไม่มีความพ่ายแพ้นะคะแล้วก็เราไม่เป็นเหยื่อแต่เราจะเป็นผู้ชนะนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ